สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทาง แค่นั้นเนาะสำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 เยอรมนี 5 กับ 8 7 กับ 0 รัสเซีย 5 กับ 8 6 กับ 9วันนี้มันเลขมันมาแนวทางเดียวกันเนาะต่างกันแค่ 4 กับ 7 เด้อ 470 ก็จับไปเลย 3 ตัว 470 770 เนาะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 40 41 42 45 47 48 49 70 71 72 74 76 79 จับคู่ก็ 4774 4664 7997 6996 นะ หรือเพื่อนๆจะจับไขว้เอาก็ได้ ง่ายดีเนาะ ต่อไปเยอรมัน 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 53 56 57 58 80 81 82 83 85 86 87 108 085 781 780 เด้อ280 หรือที่570 ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 5885 5775 8778 8008 นะ ต่อไปรัสเซียตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 56 58 59 60 61 63 65 67 68 69 586 869 967 591 จับคู่ก็ 5885 5665 8998 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะนี่จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ5 กับ 8 6 กับ 9 มาเหมือนกันเนาะ470 ต่างจากเขาเนาะก็จับไป 3 ตัว 477 770 470เนาะอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ